ตามหาเจ้าพายุ ทำอะไร กับใคร ที่ไหน ว้าว สวยไหม ดูสวยไหม น้องดูสวยไหมครับ ใครครับผม ว้าว อยู่กับใครครับ พายุอยู่กับใครครับลูก อยู่กับคนสวยอะครับ ว้าว จับมา อย่าจับมือเขา จับมือเขาทำไม เดี๋ยวเขาเสียหายนะลูก เออ อย่าจับมือเขา เอา จับได้ จับได้ลูก จับมือได้ เอา จับมือกัน รักกัน รักกัน เอา เอา จะเอาดินสอ นั่งสิ นั่งสิลูก เอา เอา ขอดินสอหน่อยครับ เอา มีการชิงดินสอเลยครับ อ๋อ กอเอ๋ย กอไก่ กอไข่อยู่ในเล้า กอขวดของเรา คอควายเข้านา เอา บายบาย ป๊าป๊าจะไปทำงานแล้ว บายบาย วะ ได้คุยกับสาวแม่งรู้จักป๊าป๊านะ บาย ครับ ป๊าป๊าไปทำงานก่อนนะ เอา บายบาย โอเค